สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่จะมาสอนทำฟาร์มตัวของเห็ดเรืองแสงนะครับ ที่เราจะมาใช้ทำตะเกียงเนี่ยทุกคน ว่าเวอร์ชันปัจจุบันมันจะทำยังไงได้บ้างนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราเอาวางเป็นหินแนวตั้งแบบเนี้ย มันจะลามจากบนลงล่างมาเรื่อยๆได้ใช่ไหมทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันลามได้แค่บล็อกเดียวเห็นไหมครับ แล้วบางคนเขาก็จะใช้เป็นวิธีแบบบล็อกสลับบล็อกอย่างนี้ วางเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาเห็ดวางตรงกลางอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเล่นจริงๆอ่ะมันชอบไปค้างอยู่ตรงกลางครับ ไปค้างอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ยอมไหลลงไปข้างล่างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาสอนทำฟาร์มเห็ดแบบใหม่นะครับ ที่จะทำให้มันไหลไปแล้วไม่ให้มันค้างนะครับ มันก็จะคุ้มค่าของการวางโคหน่อยนะครับ ในโหมด Survival เนาะ อันนี้พี่ก็จะพยายาม ทำให้มันกว้างนะครับ เพราะเราใช้พื้นที่กว้างได้นะ แล้วเราใช้จำนวนของโคน้อยๆได้นะครับ ฟาร์มเนี่ยมันจะกว้าง 15 นะ ตอนแรกเราก็ทำไมต้องกว้าง 15 นะครับ เพราะว่าตัวของแขนกลน่ะ มันสามารถยืดได้สุดคือ 15 นะครับ พี่ก็เลยจะให้ทำเป็น 15 บล็อกนั่นเองทุกคน เราจะใช้แขนกลอันเดียวพอนะครับทุกคนครับ เพื่อที่มันสามารถปิดรูได้ 2 รูนะครับ มันจะยาวได้สุดคือ 15 ทีนี้เนี่ยเราก็จะต่อวงจรเข้าไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ใส่สวิตช์ลงไปนะครับ แต่ว่าตัวของแขนกลเนี่ย ตอนแรกมันจะไปแค่บล็อกเดียวแบบนี้เนาะ นี่นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันยืด 15 บล็อกเนี่ย เราก็จะใช้ประแจทุกคน แปะมันนะครับ ให้มันเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ พอมันเป็นสีเหลืองปุ๊บเนี่ย มันจะยืดไปไกลได้ 15 บล็อกแบบนี้ นี่คือตัวของแขนกลนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเอาน้ำวาง ตรงมุมนะครับ อันนึงนะครับ เสร็จแล้วก็มาวางตรงมุมตรงนี้อีกอันนึงนะครับ ส่วนตรงกลางตรงนี้ไม่ต้องวางน้ำนะครับ ไม่ต้องวางน้ำปิดไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ พี่ก็จะปิดไปเลยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ดึงแขนกลกลับนะครับ น้ำมันก็จะไหลไปรวมกันเห็นไหมทุกคน เราก็จะได้บล็อกระดับที่น้ำมันสามารถไหลมาสุดได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะขุดลงไปทุกคน แบบนี้นะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลต่อไปเรื่อยๆได้นะครับ ขุดตามจุดปลายตรงน้ำแบบนี้ก่อนก็คือน้ำมันจะไหลได้8บล็อกนะครับ ก็คือจุดที่7เนี่ย เราก็จะขุดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขุดทิ้งนะครับ แบบนี้เนาะสังเกตว่าเราจะปล่อยน้ำออกมาจากแค่2มุมนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลเป็นมุมเฉียง สังเกตว่ากระแสน้ำมันจะไหลเป็นเฉียงๆนะครับ มันจะไม่ไหลตรงทุกคน ถ้ามันไหลตรงอ่ะ มันจะมาค้างกลางบล็อกอย่างเงี้ย เห็นไหมตรงกลางเนี่ยมันไหลตรงนะครับ ถ้าพี่เอาบล็อกโควางไว้อย่างเงี้ย ไอ้พวกเห็ดมันจะมาค้างตรงที่บล็อกตรงนี้นะครับ มันขวางทางน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะวางให้มันเป็นเฉียงๆแบบนี้นะครับ เราก็จะขุดชั้นนี้ออกให้หมดนะครับ ปล่อยให้น้ำมันไหลไปสุดแบบนี้ ถ้าใครอยากเอาไปไกลกว่านี้นะครับ เราก็จะขุดต่อไปได้อีก ถ้าใครจะทำต่อไปอีกนะครับ เราก็ขุดตรงปลายน้ำเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยขุดตรงปลายน้ำเหมือนเดิม แล้วก็ให้มันไหลต่อไปเรื่อยๆได้นะครับ แบบนี้เนาะเนี่ยเราก็สามารถต่อแปลงนะครับในการเพาะเห็ดของเราให้ยาวไปได้เรื่อยๆใครจะปลูกเยอะปลูกน้อยก็คือทำได้เลยนะครับแต่ถ้าเราพอละเราทำแค่นี้พอเนี่ยเราก็จะหยุดตรงนี้ได้เลยนะครับหยุดตรงนี้ได้เลยสังเกตนะครับทุกคนครับปลายน้ำมันจะมาสุดตรงนี้ใช่ไหมสมมุติว่าเราพอแล้วนะครับตรงนี้เราจะพอแล้วนะเราจะไม่ปลูกเห็ดเพิ่มแล้วเราจะขุดนะครับรูเข้าไปตรงปลายน้ำสุดท้ายตรงนี้แบบนี้นะครับ นี่ ขุดไปแบบนี้เนาะนี่จะเป็นจุดที่เห็ดนะครับมันจะไหลตามน้ำมาแล้วก็จะมาหล่นตุ๊บลงไปในรูตรงนี้นะครับที่เราขุดไว้สุดท้ายเลยนะ สุดท้ายแล้วเราจะได้น้ำแบบต่างระดับแบบนี้นะครับปล่อยมาปุ๊บมันก็จะมาเป็นระดับระดับระดับตามความยาวไปเรื่อยๆแล้วก็จะมาหมดตรงอันสุดท้ายแบบนี้นะครับอ่ะเสร็จแล้วพี่ก็จะปิดน้ำก่อน ปิดน้ำก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับไอ้ระดับสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวพอเห็ดมันจะไหลมามันจะตกลงไปข้างล่างใช่ไหมพี่จะขุดมันลงไปนะครับขุดลงไป1ช่องแบบนี้นะครับ หรือจะมากกว่า1ช่องก็ได้แล้วแต่นะครับ ถ้ามันจะให้ทำงานง่ายมันก็ต้องขุด2ช่องเนาะ มันจะได้เดินลอดไปแบบนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ขุด2ช่องไปเราขุดเข้าไปเลยนะครับขุดเข้าไปเลย แบบนี้นะทุกคนนะพี่จะขุดให้มันเป็นแบบห้องโล่งๆอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับเนี่ยมันก็จะเป็นห้องโล่งแบบนี้เลยเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาน้ำเทครับทุกคนครับ ตรงมุมด้านบนสุดนะ วางเรียงไปเลยนะครับวางเรียงไปเลย เพื่อที่จะให้น้ำมันไหลมาด้านนี้ตลอดเวลาแบบนี้ครับทีนี้เราก็จะให้มันไหลมาจนสุดทางนะทุกคนนะให้มันสุดจนสุดของมันเนี่ยเห็นไหมมันจะสุดของมันก็จะมาสุดตรงนี้นะครับพอดีเป๊ะนะครับสุดตรงนี้พอดีเป๊ะเสร็จแล้วพี่ก็จะทำการขุดลงไปอีกช่องหนึ่ง พอมันมาสุดตรงนี้ปุ๊บมันก็จะหล่นไปข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงข้างล่างตรงนี้พี่ก็จะวางน้ำไว้2มุม มุมซ้ายกับมุมขวาสุดนะครับมันก็จะไหลมารวมกันตรงกลางพอดีทุกคน ไอ้ตรงกลางพอดีตรงเนี้ย ก็จะเป็นจุดที่เราจะวาง hopper นะครับในการเก็บเห็ดนั่นเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วเห็ดมันก็จะไหลมารวมกันที่จุดตรงกลางตรงนี้พอดีนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นบล็อกตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะเอาอะไรสักอย่างวางไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็จะเอา hopper นะครับ มาวางแปะไว้อย่างนี้นะครับมันก็จะหันตูดมาด้านนี้เนาะ พี่ก็ทำการขุดไอ้ตรงนี้ออกเนี่ยเดี๋ยวทุกอย่างมันจะไหลมารวมกันตรงกลางตรงนี้พอดีนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเสร็จแล้วตรงเนี้ยพี่ก็ต่อท่อออกไปครับทุกคนครับให้มันไปเข้ากล่องนั่นเองครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ เอากล่องวางได้ แบบนี้นี่เองนะครับมันก็จะไหลไหลไหลแล้วก็ เข้ามาอยู่ในกล่องตรงนี้นะ โอเคนี่ก็คือระบบน้ำไหลเราทำเสร็จละ ทีนี้เนี่ยเรามาวางตัวของโคหน่อยทุกคน โคเราจะต้องวางเยื้องๆนะครับเราวางชิดข้างบนไม่ได้ใช่ไหมเราจะต้องวางห่างออกมานะครับ อันแรกก็คือมันจะต้องวางห่าง ตรงนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับบล็อกแรกนะซ้าย1ช่องบน1ช่องแบบนี้นะครับอย่าให้มันชิดกับตัวนี้นะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับด้านนี้ก็วางห่าง1ช่องแบบนี้เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วเราก็จะวางตรงกลางตรงนี้ได้1ช่องนะครับ นี่ตรงนี้นะ วางชิดตรงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยสามารถวางเยื้องแบบนี้ได้นะครับเว้น1ช่องแบบนี้นะครับพอน้ำมันหล่นลงมามันก็จะมาชะล้างตรงนี้พอดีนะครับ นี่แล้วก็ห่าง2ช่องนะครับเนี่ยสังเกตอย่างนี้1ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็ห่างตรงนี้2ช่องนะครับแล้วก็วางเฉียงตรงนี้1ช่องนะครับแล้วก็วาง ห่าง2ช่องแล้วก็วางเฉียงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นมุมเฉียงแบบนี้เนาะนี่นะครับเฉียงแบบ1ช่อง1ช่องแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็นับจากข้างบนลงมา2ช่อง แล้วก็วางอย่างนี้นะครับให้มันห่างกัน2ช่องนะครับเพื่อเวลาเห็ดมันโตมันจะได้เยื้องกันนะครับ เนี่ยห่าง2ช่องแล้วก็วางนะครับ ห่าง2ช่องแล้วก็วาง2ช่องแล้วก็วางนะครับจากบนลงล่างนะครับ นี่2ช่องแล้วก็วางแบบนี้นะครับเสร็จแล้วตรงข้างล่างก็เหมือนกันครับข้างล่างก็จะวางเฉียงเยื้องแบบนี้1ช่องนะครับ นี่นะครับเหมือนกันเลยนะครับนี่วางเหมือนกันเลย เยื้อง1ช่องแบบนี้นะครับแล้วก็วางนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็วางนับมา2ช่องเหมือนเดิมครับ1 2นะครับ วางตรงนี้นะครับ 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 เสร็จแล้วก็ วางตรงนี้นะครับนับ2ช่องแล้ววางนะครับโอเค ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณแบบนี้เนาะ ประมาณแบบนี้นะครับก็คือแบบ อยู่ตรงมุมตรงนี้1อันนะครับแล้วนับเฉียงไป2ช่องนะครับเฉียงไป2ช่องแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วแถวอีกแถวหนึ่งก็คือนับจากบนลงล่าง2ช่องแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ปลูกเห็ดครับทีนี้ความน่ากลัวของฟาร์มตัวเนี้ยทุกคน ด้วยความที่มันเป็นบล็อกเต็มนะครับมันไม่ใช่บล็อก half stack ถ้ามันมืดเนี่ย monster มันจะเกิดนะครับแทนที่มันจะเป็นฟาร์มเห็ดมันจะกลายเป็นฟาร์ม monster นะอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับเดี๋ยวนี้มันมีไข่ระเบิดเกิด ในบ้านได้ด้วยนะครับซึ่งมันน่ากลัวมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทางที่ดีก็พยายามวางไฟวางบล็อกไฟอะไรด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับทุกคนครับนี่ก็คือฟาร์มเห็ดของเรานะทีนี้เราก็แค่รอมันโตครับ ซึ่งมันก็ใช้เวลาไม่นานมันแป๊บเดียวมันก็โตละทุกคน ไม่ถึงวันนะครับมันก็จะโตมาโตมาเรื่อยๆเลยนะโอเคทุกคนตอนนี้มันก็โตเต็มที่แล้วนะครับ พอเห็ดโตเต็มที่แล้วปุ๊บเราก็จะมาเปิดน้ำแบบนี้ทุกคนพอเปิดน้ำปุ๊บสังเกตว่าเห็ดมันก็จะโดนชะล้างนะครับ กระจุยกระจายแล้วก็ไหลออกไปนะครับตามกระแสคลื่นน้ำนะครับ นี่เห็นไหมครับเราก็รอมันแป๊บหนึ่งทุกคนรอให้มันไหลไปจนกว่ามันจะหล่นลงไปข้างล่างจนหมดนะครับ เนี่ยเห็นไหม มันก็จะค่อยๆไหลไปนะครับไหลไป ปล่อยให้ไหลไป ลงสู่ทะเลนะครับทุกคนครับเนี่ยมันก็จะหล่นลงไปข้างล่างครับ เสร็จแล้วพอมันหล่นลงไปข้างล่างปุ๊บสุดท้ายมันก็จะไหลไปรวมกันแล้วก็เข้าไปอยู่ในกล่องนะครับเข้าไปใน hopper แล้วก็โดนดูดเข้าไปในกล่องเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะปิดน้ำนะครับแล้วก็ปล่อยให้มันเติบโตต่อไปได้ครับเสร็จแล้วเราก็มาดูในกล่องทุกคนเนี่ยในกล่องก็จะมีตัวของเห็ดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยเห็นไหมโอ้ได้เยอะมากเลยนะรอบนึงได้แบบ 40-50 อันเลยนะครับเยอะมาก อันนี้ก็เป็น ฟาร์มเห็ดอัตโนมัตินะครับเป็นฟาร์มเห็ดฟ้าอัตโนมัติเนาะ หรือถ้าใครจะเป็นเห็ดอื่นก็ได้นะครับถ้าเป็นไอ้พวกเห็ดอะไรนะเห็ดดำเห็ดแดงอ่ะนะครับทุกคนครับเราจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับแต่เราไม่ต้องใส่ไฟเข้าไปแค่นั้นเองให้มันเป็นห้องมืดไปเลยนะครับเพราะว่าเห็ดมันต้องอยู่ห้องมืดนะแต่ก็ระวัง monster หน่อยแค่นั้นเองนะครับอาจจะทำให้แบบใช้วิธีทำให้บล็อกมันต่ำก็ได้นะครับไม่ให้มันเป็น2บล็อกอ่ะเป็นบล็อกเดียวแต่ว่ามันก็ยังมีไอ้ผีน้องผีน้อยเกิดได้อยู่นะก็ต้องระวังอยู่ดีนะครับสังเกตว่ามันจะมีแค่ตรงกลางตรงนี้นะครับหรือใครจะไม่ปลูกตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะถ้าเสียดายนะครับมันจะมีไอ้ตรงกลางตรงนี้ที่กระแสน้ำมันเป็นแนวตรงนะครับมันจะค้างอยู่ตรงนี้ หนึ่งอันเสมอทุกคนเพราะว่าน้ำอันแรกอ่ะมันพัดไปไหนไม่ได้นะครับมันก็จะค้างอยู่ตรงนี้แหละแต่ว่าอันอื่นมันพัดได้มันก็จะพัดตรงไปแบบดีๆเนาะสังเกตนะครับทุกคนครับมันจะ แม้ว่าเราจะวางบนพื้นแต่ว่าบางครั้งบางทีมันก็จะมีอันที่กระเด้งนะครับแล้วมาอยู่บนบล็อกอันเนี้ยอยู่ดีนะแต่ว่ามันแค่ส่วนน้อยนะครับนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรหรอกนะอันเนี้ยน่าจะเป็นอันที่สามารถ ชะล้างเห็ดได้มากที่สุดแล้วนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ